วาเลนเต้ นายโคตรแย่เลยนะ ท่านประธาน อันนี้เป็นแบบล่าสุดของเรา อ่ะ ขออภัยที่รบกวนค่ะ ฉันไม่ตั้งใจ เดี๋ยวฉันปิดประตูให้นะคะ พวกเราดูบริสุทธิ์ใจดีไม่ใช่เหรอ
อ่ะฮะ ถ้าเธอลงไปจากตัวฉันก็คงน่าเชื่อถือมากกว่านี้
ฉันเพิ่งนึกได้ว่ามีธุระขอตัวนะคะ
ดูเหมือนการเก็บยายนี่ก็เป็นการตัดสินใจที่น่าสนใจดี
ทำไมกรุ๊ปเมาท์มอยบริษัทถึงไหลเร็วแบบนี้ล่ะ ผู้ช่วยอีฟไม่ลาออกแล้วเหรอ คนก่อนหน้าเธอสองสามคนอยู่ได้แค่วันเดียวเอง ข่าวจากวงในบอกว่าเธอจะลาออกแล้วแต่ไม่อนุมัติแหละ ผู้จัดการหลี่กับผู้จัดการเจ้า เพิ่งออกมาจากห้องท่านประธานท่าทางน่าใส่ใจสุดๆเลย เพื่อนฉันนะเพิ่งเห็นสองตานั้น ดูจะสนิทกันมากๆเลยล่ะ <laughs> ไอ้พวกนี้นะลืมไปแล้วว่าฉันก็อยู่ในกลุ่มเมาท์มอยด้วยยายซีอย่าคิดว่าปิดชื่อแล้วฉันจะไม่รู้ว่าเธอเป็น HR ทำตัวโง่ไม่ได้ผลงั้นเราต้องเปลี่ยนวิธีนะต้นใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
ทำไมทำไม่ได้ ถ้าทำไม่ได้ก็หักเงินแล้วกันอ๋อค่าพลาสเตอร์จะหักเงินเดือนเธอนะ
ฉันจะถามว่าเงินเดือนนับรวมโอทีด้วยไหมคะ
ไม่นับ แต่ถ้าทำงานชุ่ยๆฉันจะหักเงินเดือนทุกอย่างขึ้นอยู่กับอารมณ์ของฉัน
จริงด้วย วิธีจัดการเจ้านายขี้งกต้องทำให้เขาเสียเงินเยอะๆฉันไม่เชื่อหรอกว่าหมอนั่นจะทนได้ครัวเกลี้ยงอะไรปานนั้น ไม่มีอะไรให้ทำเลย นั่นสิ แวมไพร์จะทำกับข้าวอะไรยังไงทั้งเมืองก็แทบจะเป็นโรงอาหารของเขาอยู่แล้วได้ดั่งใจหวัง ได้ดั่งใจหวัง วิเศษขนาดนั้นเลยเหรอ?
จะได้ดั่งใจหวังจริงไหมคะ เจ้านายยอดเยี่ยม ฟื้นตัวอย่างปาฏิหาริย์ เจ้านายเชื่อมั่น
ขอแค่บอกมาผมก็หาทางแก้ให้คุณได้
มีของอะไรที่เอาไว้จัดการแวมไพร์ไหมคะ
แวมไพร์งั้นเหรอ คุณมาถูกที่แล้วแสดงว่าชะตาพวกเราต้องกัน ขับไล่ปีศาจ ติดยันต์ตรงจุดสำคัญมันจะจำกัดความเคลื่อนไหวได้ ดาบเงินเล่มเล็กนี่ก็ผ่านการชำระล้างด้วยน้ำศักดิ์สิทธิ์ สามารถระงับพลังของแวมไพร์ได้
ขอบคุณมากเลยค่ะ
99,000 ไม่เอานะ คิดแค่ 9,999
วาเลนเต้วันนี้แหละที่ฉันจะโต้กลับบ้าง
คนเยอะจริงๆ ได้พอกินไปอีกอาทิตย์หนึ่งแล้ว
ใครนะ
บอกแล้วไม่ใช่เหรอว่าอย่าออกไปไหนคนเดียวมืดๆ คอบางๆแบบนี้นะ บิดเบาๆก็ตายแล้ว
โอ๊ย นายรู้ไหมว่ามาทำคนเขาตกใจก็ตายได้เหมือนกัน
ไม่รู้หรอก อีกอย่างฉันก็ไม่ใช่คน
นาย ช่างเถอะ เอาเป็นว่าเราจะปล่อยหมอนี่ไปก่อนยังไงซะ เดี๋ยวนายต้องโดนเอาคืนอยู่ดี มาสเตอร์บอกว่าติดตรงจุดสำคัญแต่ก็ไม่ได้บอกติดผ่านเสื้อผ้าได้ เกิดไม่ได้ผลขึ้นมาล่ะ ช่างเถอะ รอหมอนั่นออกมาค่อยลองดูแล้วกัน นี่แน่ ของมาสเตอร์ไล่ปีศาจมีประโยชน์ดีจัง
ที่เธอรอในห้องฉันตั้งนาน เพื่อทำแบบนี้นั่นนะ
คิดไม่ถึงละสิ ฉันจะหาทางจัดการกับนายได้แล้ว
ฉันว่าเธอยังติดไม่แน่นพอนะ
จริงเหรอ ไหนไหน ไม่นึกว่าหุ่นหมอนี่จะดีขนาดเนี้ย สัมผัสไม่เลวเลย เดี๋ยวก่อน คิดอะไรของเราเนี่ย
จับสบายมือเลยไหม
ก็ลื่นมือดี แต่ยันนี่เกะกะไปหน่อย แล้วจะพูดสิ่งที่อยู่ในใจทำไมเล่า นายขยับได้ไง
หมอผีอะไรนั่นไม่ได้บอกเธอหรือว่ายันน่ะมีระยะเวลาจำกัด
แล้วมันใช้ได้จริงไหม
ใช้ได้
หมอนี่คงไม่คิดว่าเรายังมีไพ่ตายอย่างแน่นอน
เธอจะเอามือออกจากฉันได้หรือยัง ทำไมทุกครั้งที่สัมผัสยายนั่นเรากลับรู้สึกคุ้นเคยแปลกๆนะ เหมือนกับว่า พวกเรารู้จักกันมานานมากๆอย่างนั้นแหละ ในความทรงจำที่หายไปของเรา มีเธอด้วยหรือเปล่า